เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า Toshiba รุ่น TWD-T21BU115UWTH ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์บ้านยุคใหม่ ที่ต้องการความสะดวกและฟังก์ชันครบในเครื่องเดียว ด้วยความจุซัก 10.5 กิโลกรัม และอบ 7 กิโลกรัม รองรับผ้าปริมาณมากในครั้งเดียว พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการซักและถนอมผ้า ให้ผ้าสะอาด สดชื่น และสีสันไม่ซีดจางง่าย เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ ควบคุมเครื่องได้ง่าย ผ่านแอป T Smart Life ช่วยเพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งาน มีเทคโนโลยี Ultra Fine Bubble และ The Great Wave 2.0 ช่วยกำจัดคราบลึก ประหยัดไฟและน้ำได้มาก มีเทคโนโลยี Great Steam และโหมด Hygiene Care ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย พร้อมทำความสะอาดถังอัตโนมัติ มีฟังก์ชัน Aroma Plus และ Color Alive ช่วยให้ผ้าหอมยาวนาน สีไม่ซีดง่าย อีกทั้งยังมีระบบ AI Smart ด้วยการควบคุมอัจฉริยะ ปรับการทำงานให้เหมาะสม ช่วยให้ประหยัด และช่วยปกป้องเสื้อผ้าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ